มาแล้วครับอาจารย์ขวัญแต้มแรกมาแล้ว
ดุจัดนก
จัดให้แล้วหนึ่งแต้ม แต้มแรกค่อยๆไป
ใช่ขนว่ะ โอ้โหดุจริงๆมึงนี่ ตัวนิดเดียวดุจริง
ขนยับเลยไป อาจารย์ขวัญจัดให้แล้วครับแต้มสองมาแล้ว
ตัดให้นะครับ
แต้มสองกับเจ้านำโชคครับ สองแต้ม
หมานครับ แป๊บเดียวติดแต่เมื่อไหร่ไม่รู้เลย
แต้มที่สามแล้วครับวันนี้หนึ่งเทพจัดให้
โอ้โหตัว
ขนกระจาย
อ้าวจัด
ห้าวๆต้องเข้ากรง <laughs> เรียบร้อย อีกหนึ่งแต้ม
ครับหนึ่งเทพจัดแต้ม3แต้มรวม4แต้มแล้วครับ
ก็เดี๋ยว ดูอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวดูอีกทีนึงไม่แน่เดี๋ยวพี่ขวัญจะเข้าไปเอาก่อนก็ได้นกอ่ะ
พรุ่งนี้ก็ได้
วันนี้ไม่ต้องพี่ โอเค ครับผม
หนึ่งเทพจัดแล้วครับหมาน
จัดให้แล้วครับหนึ่งเทพแต้มที่สี่แล้ว
โอ้
อาจารย์ขวัญจัดให้แล้วครับ
แต้ม5
ทำไมนกตัวมันเล็กจังวะ
แม่งอารมณ์ ไม่กลับไม่หนุนเลยอ่ะ
จัดให้แรงขวัญได้นกเลี้ยงอีกแล้ว <laughs> เต็มบ้านอีกแล้ว
พอนกต่อเลย รอรับด้วยนะถ้าเกิดตัวไหนไม่ดีอ่ะ
เออ <laughs> ตัวไหนไม่ดีเดี๋ยวส่งมาทางนี้ ตัวไหน
ให้เวลา2 อาทิตย์
เออ
ถ้า2 อาทิตย์ไม่ร้องไป
ไปอยู่ทำไม
วงรวม สรุปแต้มครับทั้งหมด8 แต้ม ได้นกเลี้ยง3 ตัว ฝนตก หมานครับ พี่เอก3ผม5
โอ้ปักไว้ด้วยว่ะ แล้วไม้นี่มัน
ดีครับพี่น้อง เจอกับผมอีกแล้วครับ กับช่อง Jassada Sangdee ครับ วันนี้ ครับแวะเวียนมาหาพี่ชายครับ พี่เอกสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาของฝากมาให้พี่เอกครับพี่น้อง
<laughs>
สายยิง นกเยอะเหมือนเดิมครับ พี่เอกนุ่นพี่น้อง พี่เอกเอา ตัวนี้ได้เดือนหนึ่ง ผมก็จะว่าจะมาดูตัวตนในตัวนี้แหละ นี่
อูอ่างสามคำ
ว่างสามคำนกเดือนเดียวครับ เข้าพะเนียดแล้ว
น่าจะเป็นนกเขาหลุดมั้ง เป็นไอสองกุกแกม
สองกลุ่มแกมป่ะพี่เอก
แต่ยังไม่เคยออกไปข้างนอกนะ <laughs> อยู่แต่ในพะเนียดนี่แหละยังไม่เคยออกไปข้างนอกบ้าน
มีแต่อยู่ในบ้านเรา
ก็คือขึ้นจะขึ้นเล่นๆเนี่ยครับมันเห็นมันขันดีก็เลยขึ้นมันเล่นๆไหม นี่มันบ้าครู
ตัวไหนครับบ้าครูนะพี่
มันอะตัวข้างในมันบ้าครู
ไอตัวนั้นไออะไรพี่เอก
ไอ้จิ๊ดนิดเดียว
อ๋อ
อุ้ย
โอ้ กิดลิด กิดลิดก็ไม่ได้ออกนะทุกวันเนี่ย
ไม่ได้ออกอ่ะ
กิดลิดครับพี่น้อง นกเก่าพี่เอกครับชุดนี้ แต่ว่าดูนกชำนะ นกชำแต่ว่านกเยอะแล้วครับพี่น้องนกเยอะแล้ว แอบดูนกชำกัน แอบดูนกชำครับ นกเยอะกว่าเดิมพี่เอก
เท่าเดิมเหรอ
นะ โอ้ตัวนี้ช้ำเตี้ย
บอกแกเอาลูกนี้ไปเลยก็ได้เนี่ย
อ๋อครับผม
เดี๋ยวล้าง ทำไมอ่ะ
แอบดูครับ มีนกเล็กครับพี่น้อง
ไม่ได้แต่มันมาส่งดึกก็เลยให้นะดีกว่า
มีนกเล็ก ผมว่าง
มาส่ง4 ทุ่มอ่ะ
ตัวนี้ทำไมมีขนขาวอยู่ด้านหน้าเนาะเนี่ยเนาะ
อะไรอ่ะ
ตัวนี้สวยครับพี่น้อง
เสร็จหรือยังอ่ะ
ตัวนี้สวยครับ
ไปรีบก่อน แล้วเดี๋ยวถามเขาให้เท่าไหร่อ่ะ เท่าไหร่
นู่นครับนู่นตัวหนึ่งครับพี่น้องพี่เอกแกขึ้นฝึกไว้ ครับ เอาขึ้นฝึกขึ้นไล่ช่วงเย็นๆครับพี่น้อง ครับดูนกเฉลยพี่เอกครับพี่น้อง ชุดนี้ตัวนี้ โอ้ตัวนี้สวยครับ นี่ตัวนี้สวยครับ เฉลยตัวนี้สวยพี่เอกมัดขาไว้ นะครับพี่น้องเสี้ยนสออยู่หน้าอกสองข้าง นะครับ แล้วก็ ตัวเตี้ยๆครับอกใหญ่ๆโอ้ย ตัวคู่กันนี่ก็สวย นี่ โอ้ตัวนี้ นกรุ่นๆอยู่นะพี่เอกเนาะ
ใช่ครับใช่
นกรุ่นๆอยู่ สวยเยอะตัวเนี้ยที่พี่เอกว่ามีตัวบัวแต้ม
เอ่อ
สวยๆตัวมีบัวแต้มเนี่ยสวย ใส่ก็ได้ผมเอาข้าวผมเอาไปตากแดดด้วยพี่
อ๋อเหรอ
แบ่งกัน ผมล้างไว้แล้ว
โอ้ โอ้
แบ่งหาอะไรมาแบ่งที่ผมล้างไว้แล้วเมื่อเช้าเนี่ย
ใส่ถังมันก็ได้
แบ่งเอาคนละครึ่งไว้ให้นก นะครับ นกเดือนนิดๆเดี๋ยวผมจะขอดูตัวตนครับ ว่าพี่เอกบอกว่ามันขึ้น แล้ว
มันน่าจะแก่ป่าหรือเปล่าหรือนกใครหลุดนี่แหละ
โอ้แต่ ทรงมันก็นั่นอยู่นะพี่
เนี่ย
มันเหมือนมันจะถ่ายแน่ๆนะครับ ดูครับพี่น้อง
ตัวนั้นมันไม่คูอ่ะ
เอาอยู่ เดี๋ยวจะเอาอยู่ อ๋อ ปูอ่างสองคำครับ
บางทีก็สองบางทีก็สาม
อืม
เดี๋ยวก็ครู บางทีก็สองบางทีก็สามนก
นกใครหลุดวะพี่
ไม่รู้
พะเนียดอย่างสวยฝึกนก
อืม
หางมันเหมือนหางมันจะขึ้นมาใหม่
หางมันจะขึ้นใหม่อ่ะ แต่ตอนแรกอะมันหางมันยาวแหละแต่มันอยู่ในพะเนียดพอใส่พะเนียดแล้วก็นี่มันหักไปหักมาก็เลยหักเลยตัดมัน
เอ้าพี่เอก นกเดือนเดียวมันถ่ายขนขนาดนี้เลยบอกพี่
นกมันถ่ายขนอยู่ มันถ่ายขนอยู่ ได้มาประมาณตอนนี้อยู่ประมาณสักเดือนครึ่งได้ เพราะ3 วันนะเอาไปจดมันคูอ่างขึ้นมาตอนแรกไม่รู้ไปต่อติดแล้วมันอยู่ไกลไงเราไม่ได้ฟังมัน
พี่ต่อได้ที่ไหน
ต่ออยู่ด้านหลังบ้านเนี่ยครับ
หลังบ้านเรานี่เนาะ
ใช่ครับ
นกมีคารมอยู่ดิพี่
เนี่ยต่อได้ครับแล้วมันถ่ายขนอยู่
ดูลายสนับปีกครับ นกเดือนนิดๆโอ้
พอขึ้นไปมันก็ร้อง
เนี่ยครับผมอยาก
ก็ยังงงอ่ะ
มาดูนกตัวนี้แหละครับพี่น้องว่าพี่บอกว่า
อืม
นกเดือนเดียวนกเดือนเดียว
แต่ยังไม่เคยเอาออกต่อก็เอาขึ้นทิ่มๆเล่นๆนี่เฉย ไม่กล้าเอาออกเดี๋ยวมันหัก
นะพี่น้องสวยเนาะ
เออ
ดูลายสนับปีก ลายสนับปีกครับ สวยอยู่นะครับแต่ว่านกมันนกใหม่เนาะ
ไม่อะมันเพิ่งจะต่อได้ตอนนี้ประมาณสักเกือบ2
นกใหม่แต่ว่ามัน
เดือนนะตอนเนี้ย
แต่ว่ามันอาจจะเป็นนกที่มีอายุอยู่ในป่าแล้วเนาะพี่เนาะ
ตอนนี้เกือบ2 เดือน อืมใช่น่าจะ
ที่มีนกอายุอยู่ในป่าแล้วครับ
อ่า
ดูแข้งดูอะไรมัน
แข้งมันแก่แล้ว
แต่ว่าถามว่ามีคารมไหมแน่นอนครับ
อืม
มีแน่นอน ถ้านกที่มันมีความนกอ่างเนี่ยมันจะติดคารมมาด้วยแหละพี่
อืมใช่ส่วนมากมันจะติดคารม
ครับ ส่วนมากมันจะติดคารมมาด้วย แต่นกแบบเนี้ยหน้าแหลมๆแบบเนี้ยเอาแน่เลยนะพี่
อืม
จะเอาอีก
เดี๋ยวมันก็เอา
ลายคอแตกๆก็พี่
อ่าใช่ครับ
ลายคอแตกๆลายคอบ้านอีสานนี่ลายข้อมุนๆน่ะ
ตัวนั้นตัว
เอาครับขึ้นฝึกมันอีก <laughs>
อ่าทิ้งมันเอาไว้ทิ้งมันเอาไว้ เออ
นกเดือนเดียวครับ
เออ
โอ้สวยๆครับพี่น้องนกตัวนี้สวยครับ ช่วงเย็น
มันก็ขันขึ้นมันก็ขันขันยันมืด
ๆ
มึนที่ไหน
ครับ ช่วงนี้ก็ผัดขนอยู่ครับพี่น้องอาจจะได้ อาทิตย์หน้าหรืออาทิตย์ต่อไป
อืม
นี่ก็เฉลย ครับผม ครับนี่ก็ช่างพะเนียดอีกคนหนึ่งเหมือนกันนะครับ
ช่างมั่วมั่วไหม
<laughs> ช่างพะเนียด มาถ่ายงวดแรกมาหางวดแรกคลิปนั้นคนดูเกือบ20,000ละ
อืม
<laughs> นี่
ช่างมั่วมั่วไหมครับ
อันนี้ไม้ประดู่ครับ
ประดู่
ครับผม ไม้ประดู่
ต้องเหลาให้บางๆ ขึ้นไปขันนี้ดูดิ
นั่นครับพี่น้อง นั่นนะ
<laughs> มึนจัด
นั่น เสียงกลมเลยนะพี่เอกเสียง เขาเรียก กลางลงนิดๆกลางลงนิดนิดนึง
อืม
ครับ
สองกุกแกม มึนจัดเห็นดิ้นๆเงี้ยขึ้นไปร้อง
เอาแน่เอาแน่อนาคตเลยตัวเนี้ยเอาแน่เลย
อืม
มันยังไม่เต็มขนยังไม่
ใช่แล้วมันถ่ายอยู่ด้วยครับ
มันถ่ายอยู่นั่นนะ
ก็เลยไม่กล้าเอามันออกไปลองมันถ่ายขนอยู่
ครับ
ฝึกให้มันแข็งๆก่อนให้มันแข็งอยู่บ้านก่อน
โอ้ยนกเดือนเดียว
อืม3 วันมันร้องเฉยงง
ครูอ่างสองคำ
คูอ่างอีก
โอ้ใจดีใจดีพี่เอกนกแบบเนี้ยเนาะ
อืม ใช่ครับนกมันขึ้นตรง
เออ
อยู่ป่าไหนมันก็ขึ้นนะนกมันจะขึ้นนะ
เนาะ นกใจมันดีนะ
ใช่ครับ
นั่น
ขันไม่เลิกมืดมันยังขันเลยข้างบนพวกนี้นะ
เสียงพอดีเลยนะพี่เอกเสียงไม่ใหญ่เสียงไม่เล็กไม่ใหญ่เสียงพอดีเสียงพอดีครับ
นะฮะ ไอ้นู่นหลิวตันนะขันอยู่นู่นนะ
ตัวนั้นหลิวใช่ไหมนะ
หลิวครับ
ตัวนั้นหลิวตันครับพี่น้องนี่หลิวตันครับพี่น้อง พี่เอกมีนกสองกุกเรียกใส่กุกภูอ่างบ้างไหม
ไม่มีครับตอนนี้ไม่มีแล้ว เคยมีอยู่ครับ แล้วก็ให้พวกไปแล้วให้ไปแล้วครับสองกุก สองกุก ภูอ่างคำหนึ่งแล้วก็เรียกลงกุก
เออ
ใช่ครับ
สองกุกภูอ่างก็
ใช่ครับเรียกลงกุก เรียกลงกุกทุกคำครับ
เรียกลงกุกทุกคำ
พวก จะเอาไปเลี้ยงก็เลยให้เขาไป ไอ้ตัวนั้นก็ ปลดระวางแล้วเอาไปทำพ่อนก
ไอ
เจ้านาย
ทำไมมันมีขน
มันเป็นนกสองกุกแล้วคราวนี้เอาไปทำพ่อนกแล้วคราวนี้พวกเอาไปใส่กรงรวม
ทำไม อ่า
แล้วหลุดก็อยู่ที่บ้านเขาอะแล้ววันนั้น ไปบ้านเขาก็เลยไปต้อนมันเชื่องก็เลยต้อนใส่กรง
อ๋อตัวนี้
ก็เลยเอามาดูว่านกใครโผล่นกเราหลุด
พี่เอกทำไมมันเป็นคิ้ว ขาว
ใช่ครับมันมีเหมือนเขาเรียกอะไรกระหม่อมแก้วอ่ะ
ๆผมทีแรก
นั่นแหละ ใช่ครับ
พี่เอกอยู่ในบ้านนะผมเดินไปดูมันโอ้
ใช่ครับมันเป็นเหมือนกระหม่อมแก้วอ่ะ
นะครับนกคิ้วขาวเป็นเส้นหนึ่งขี่ออกมาครับพี่น้อง
ใช่ครับ
นี่ครับ
ลงมาดู
อืม มันก็หายากอีกเลยโอ้ เมื่อก่อนไม่เห็นเลยนี่ตัวนี้
มันเอาไปทำพ่อนกแล้วคราวนี้เขาเพาะแล้วมันไม่ได้แต่อยู่เงี้ยดิ้นนะแต่พออยู่บ้านมันอยู่ข้างนอกมันไม่ดิ้นเชื่อง
อืม นี่ครับโอ้ ผมว่าอยู่ว่านกตัวนี้ทำไมมันเป็นคิ้วขาวๆเป็นนกคล้ายๆนกกระหม่อมแก้วนะพี่เนาะ
อ่า อ่าใช่ครับ
อุ้ยแข้งเบิ่มเลยครับ
ใช่ครับตัวนี้แก่แล้วตัวนี้เป็นนกต่อมา10
อ๋อ เนาะ
กว่าปีแล้ว แล้วคราวนี้เลยเอาไปทำพ่อนกพอทำพ่อนกแล้วพวกไปทำหลุด
แข้ง
ก็เลยเอากลับมา
อืม แข้งเบิ่มเลยป๊อแข้งไหม
อ่า
แข้งใหญ่เลยอะ
แก่จัดแล้ว
นี่ครับพี่น้องนกตัวเนี้ยของพี่ ตั้งแต่เอาขึ้นครับผมตั้งแต่ชักลงมาดูตัวแล้วก็เอาขึ้นเนี่ยขันไม่หยุดเลย นี่ครับเสียงเขา นี่ครับ
มันมึน นกมันจะเป็นต่อนะ
เฮ้ยมันนกมันจะเป็นพี่เอกนกมันจะเป็นครับ
ยังไงมันก็เป็นต่อนะ นกถ้านกไม่เป็นต่อเลี้ยง2 ปีแม่งก็ไม่เป็นต่อ
ใช่พี่นก
ถ้านกจะเป็นต่อดูดีเดือนเดียวมันก็เป็นต่อได้แล้วนะ
นกมันจะเป็น
มันคึกมันเฉยๆเราก็เลยจับใส่พเนียดเล่นๆไปทิ่มมันมั่วๆไป
อืม
มันจะเป็นต่อนะอย่างว่านกจะเป็นต่อทิ่มมันก็เป็นต่อ
อื
ร้องไม่เลิกอะ
มนกเดือนเดียวครับ
มันถ่ายขนอยู่ตอนนี้มันยังไม่เต็มว่าจะเต็มจะเอาไปลองซ้อมแถวๆบ้านดู ไปลองฝึกๆไปลองฝึกๆเล่นๆดู
หลังบ้านเราเนี่ยเนาะพี่เนาะ หลังบ้านเรา
ไม่รู้จะร้องหรอกยังไม่รู้
เอ้าได้ยินไอ้มนต์ดำหลุดพะเนียดหลุด
หลุดครับหายเลยหาไม่เจอ้
โอ
เนี่ยหลุดจากนี่แหละออกจากนอกบ้านไปเนี่ยแล้วมันก็ไปเลย
หลุดกรงครับนกเจ้ามนต์ดำนกต่อ อืม
หายไปเลยหาไม่เจอเลยงงเลย
หาไม่เจอหาไม่เจอเลย
หายไปเลย
โอ้ตัวนี้
อยู่ดีหลุดหาย
ก็คึกนะพี่เอกเนาะ พี่ก็คึก
โอ้ตัวนี้สุดในบ้านแล้ว
อืม
วงในเหนียว
ใจได้ใจได้ครับนกตัวนี้ใจได้ใจได้จะเอาไม่เลิกเลย
ขันไม่เลิกกับมัน เดี๋ยวลูกก็รู้
อืม
เดี๋ยวรอให้ขนเต็มก่อน
อืม
เดี๋ยวลากไปข้างนอกให้ดูที่มันจะเล่นไหม
อืม
ถ้าไปข้างนอกเล่นก็โดนลากยาว ถ้าไม่เล่นก็กลับมาอยู่ตรงนี้เหมือนเดิม
อืม
แล้วค่อยฝึกมาครับนก เด็ด
ประมาณเดือนครึ่งกับ2 เดือน
มาเดือนครึ่งกับ2 เดือนครับตอนนี้
อืม พี่เอกนกตัวที่ผมไปเจอพี่เอานกไปฝึกตัวนั้นอยู่ไหน เสียง
นี่แหละครับนี่แหละนี่แหละผมเปลี่ยนชื่อมัน
ไอ้ที่มัน
นี่แหละตัวนี้เนี่ยที่ว่าสองกุกนั่นแหละ
อ่า
นี่แหละนี่แหละครับ
อ๋อ
นี่แหละไอ้ที่ว่าเจออยู่นู่นน่ะนี่แหละตัวนี้แล้ว
อ
นี่แหืละตัวนี้แหละไม่ใช่ตัวนั้นคนละตัวแล้วนี่แหละไอ้ตัวสองกุกนี่แหละที่เจอวันนั้นน่ะ
ม อ๋อ อ๋อ ครับ
ที่ไปต่อข้างคลองอ่ะ
ครับ
นี่แหละนี่แหละตัวนี้ครับนี่มันถ่ายขนเพิ่งจะเต็ม
อืม
ถ่ายขนเพิ่งเต็ม มันบ้าครูนกตัวเนี้ย
อ
นกืไม่ทันอะไรครูก่อนแล้ว
ม อืม มานั่งฟังนกครับพี่น้องนั่งฟังนั่งคุยกัน
เพลินๆไหมครับ
เพลินๆ พอได้มืดครับผม
พอในมืดเข้าบ้านกินข้าว
พอได้มืดพอได้มืดเข้าบ้านกินข้าว อืม อืม นี่ก็ ของพะเนียดช่างพี่เอกครับผม
อืม
ประมาณนี้แหละพี่เอกทำพะเนียดใช้เองนะครับเบาวิว
ไม่ค่อยจะขายครับขี้เกียจ
ไม่ค่อยได้ขายมีแต่ทำเองครับผม มีแต่ผมนี่แหละหาซื้ออย่างเดียว
<laughs>
<laughs>
ทำมันเล่นๆไหมครับ
ครับ
เบาประมาณสัก7 ขีดได้ครับลูกนี้
ตัวนี้ก็จะมาแบ่งพี่เอกไปอีกแล้วมาแย่งไปใช้อีกแล้ว
เอาไว้ใช้แบ่งๆกันใช้ครับ
ครับ
ใช้คนเดียวไม่หมดเยอะจัด
แต่ว่าของพี่เอกเนี่ย มันก็เบาครับผมพี่น้องลายแบบ
เบา
นี่ แกขึ้นจอมเนี่ยทรงสวยอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับ ตอนนี้ พี่เอก หลายหลังครับผมแถวนู้นก็นั่นแหละพี่เอกแกทำเองหมดครับ พะเนียดหลังไหนเนาะมันหมานหลังนี้เนาะพี่
หลังนู้นนะนู่นนะนู่นนะนั่นน่ะ
หลัง หลัง หลังนู้นครับ
หลังนั้นหลังนะครับ
หลังนู้นหมาน หลังนู้นหมานเบาวิว
หมานถ้านกไม่ร้องก็ไม่หมาน
เอาแล้วซัดกันสนั่นแล้วนะ
เออ เหลือน้อยแล้วครับนกมันไม่มีที่แขวนนะ
ซัดกัน นะ
ไม่ค่อยมีที่แขวน
คึก ทีมงานขายของแวะมาหาพี่อีก
นะ โอ้โหพอเยอะซื้อไปนานแล้ว
เป็นต่อแล้วบ่
ต่อแล้ว
มันเป็นต่อแล้วอะนกอะ
ต่อได้เลย
อยู่
ว่าไอ้มันขันเอาไว้ข้างนอกกันแล้วไอ้สองตัวมันลงมาข้างล่าง
ครับ
ก็ลองต่อดูติดนะว่ะ
อ๋อ
<laughs>
บ้านอาจารย์อยู่ไหน
อยู่สายสี่
อ๋อ ชอบเหมือนกันใช่ไหมครับ
ซื้อนกจากพี่ไปแหละ
ครับ
ชอบเหมือนกัน ได้ดูคลิปผมบ้างไหมเนาะ
เอาไปมีตัวหนึ่งสามกุกอีกตัวสองกุก
มีสามกุกด้วยโอ้โหหลุดไปแล้วหนึ่ง
มี สามกุกตัวหนึ่ง
อยู่ไหน
ขันดัง
สามกุกเต็มหรือสามกุกแกม
เต็มเลย
โอ้โหหลุดไปแล้วตัวหนึ่ง
ดังขันดังอ่ะ
เออ
ขายทำนก
มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้ ฮะ
เดี๋ยวเขาจะไปนู่นแล้วโอ
เหรอ้
ไปดูช่อง Jassada Sangdee
ซื้อ พี่เอกเสียเลยครับพี่เอกเสียเลย
ตาย สามกุกเต็มด้วยโอ้ตายตายตายก็ตอนบางทีบางตัวเราไม่ได้ฟังไง
เราไม่ได้ฟังพี่
ใช่บางทีนกมันติดเราอยู่ไกลเราไม่ได้ฟังครับ
เราไม่ได้ฟัง
โอ้สองกุกตวงสามกุกตวงตาย
ครับ สามกุกเอาไว้นั่นเด้อสามกุกอ่ะ
เอาไปต่อแล้ว
โอ้ ขายไปตัวละเท่าไหร่นะ60 บาท
เออแบ่งนกไปตัวละ 60 บาทได้ของดี
โอ้ย ตัวสามกุกเจ๊งเลยเรา
เออ
สามกุกอีกต่างหากโอ้ยมีหน้ามาบอกเราอีก ตาย
เออ
ตัว60 บาทกองรวมไปเป็นสามกุกซะงั้น
เออ ทำให้เราเจ็บใจนะ
โอ้ถ้าขายไปสัก1,000จะไม่ว่าเลย
ครับ เออแกมาเอานกกับพี่เอกครับพี่น้อง
เนี่ยแกเขาซื้อไปแล้วตัว60
เออนี่แหละ
บาท
นี่ครับตัว50 60แบ่งกันไปเลี้ยงครับแกเอาไป3ตัว คุยกันได้สักพักได้3กุกเฉยครับผม
หลุดไปเป็นสามกุกใช่บางทีเราต่อเราไม่ได้ดูไง
พี่น้อง
ต่อติดเราก็ไม่ได้ฟังเสียงครับ
มันไม่ได้ฟังเนาะพี่เอกเนาะ
ใช่ไม่ได้ฟังบางทีเราไม่ได้ฟังครับเราต่อไกลๆอย่างนกเราสองตัวเราบางทีเราต่อไกลๆแล้วก็
ไม่ได้ฟัง มันอยู่ไกล
ไม่รู้ตัวไหนเป็นตัวไหนแล้วติดมาก็ใส่กรงรวมไว้ก่อน
ครับ เอาคนเขามาดูมันถูกตาเขาเข้าไป
เขาบอกให้เลือกเอาเราก็จิบมั่วๆนี่แหละ
ครับ
โถไปโดนสามกุกก็ได้ ก็หยิบเข้าไปในกรงรวมก็คว้าคว้าคว้าให้เข้าไปให้รู้ว่าเป็นตัวผู้อย่างเดียว
เนาะ
ดันไปเป็นสามกุกเขาได้
นะครับ
เขาบอกเสียงกลางๆด้วยเดียว
แต่ มีสวยอยู่2ตัวครับอยู่เนี่ย2ตัว3ตัวอยู่เดี๋ยวจะขอพี่เอกไปสักตัวนึง
หยิบเอาเลย
ขอแบ่งไปชำไว้สักตัวนะครับพี่น้อง นกมันก็ ต่อ ไม่ค่อยได้ออกด้วยเนาะพี่เอกเนาะช่วงนี้เนาะถามว่าต่อยากไหม
ใช่ครับมันออกนกมันถ่ายขนด้วย
ช่วงนั้นที่พี่เอกกับอาจารย์ขวัญไปเนี่ยโอ้ยช่วงนั้นครับ2วัน3วันวันละ11 ตัว
10 กว่าตัว12ตัว13ตัว
ผมก็ไม่ค่อยว่างเลยช่วงนั้นโอ้อยากไป12ตัว13ตัว สวัสดีครับนี่คนหล่อมาแล้ว
สวัสดีครับด้วย
สวัสดีครับ นี่ครับ อ่ะโอเคครับพี่น้อง ยังไงก็ขอฝากติดตามนะครับกลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สาย5ช่อง Jassada Sangdee ครับผม เดี๋ยวขออนุญาตนั่งคุยกับพี่เอกต่อก่อนครับวันนี้ไปแล้วครับลาก่อนผมกับพี่เอกลาไปก่อนครับ พี่เอกสวัสดีครับค่อยเจอกันใหม่ครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ